ยกนี้นี่เก้ากะรัตเปลี่ยนเกมมาชิงเดินบ้างครับเตะขาเจาะยางนำทางเข้าไปครับขยับ โดนแข้งซ้ายของแก่นนครครับเนี่ยดัน วงในครับพยายามจะขึ้นคอครับเก้ากะรัต ตามเกมตามสไตล์ที่ตัวเองถนัดครับดูครับแล้วก็บิดล้มลงไปครับจังหวะสุดท้าย
พยายามตั้งลำสวยๆสู้เลยครับแก่นนครครับ ส่วนเก้ากะรัตครับอาศัยลูกเบียดครับเดินเข้าไป เจอหมัดขวามาพยายามสับคืนไปไม่ถึงครับ
ถอยมาสองยกนะครับเก้ากะรัตมาชกในเกมตั้งรับ ยกนี้ออกมาเปิดเกมเดินลุยเลยแก่นนครก็ต้องมาตั้งรับแทนโอ้หมัดฮุกซ้ายลำตัวสวยครับ แล้วก็มาดูวงในโอ้ยเก้ากะรัตพยายามตัวเล็กนะครับแต่จะขึ้นบนจะล็อกบนสู้เลยนะครับกับ แก่นนคร แก่นนครมีหมัดนี่แหละครับหมัดขวาดักต่อยเนี่ยแรงครับ
มีหมัดสลับกับศอกครับแต่ว่าดูวงในของเก้ากะรัตครับดูคล้องครับเด้งเข่าขวาครับพยายามจะเค้นลงมาครับ แก่นนครก็พยายามจะสู้ครับกดแขนไว้ครับไม่ยอมให้ตีถนัดครับแต่จังหวะนี้ครับ โดนบิดล้มลงไปครับแต่ว่าตั้งเกมเดินขึ้นมาใหม่ครับ ประกบในเสียบขวาสู้ครับดูครับ ขึ้นคอได้ตีได้ไหมครับ จังหวะนี้มันใกล้เชือกไปนิดหนึ่งครับกรรมการเบรกเกมก่อนครับ
ดูว่าเก้ากะรัตในวงในเบียดเข้าหานะครับจับปล้ำในแก่นนครต้องคอยล็อกแขนเอาไว้กดแขนเอาไว้แล้วก็มีศอกสลับเริ่มจะแรงขึ้นมาดูนะครับโอ้โหดูจังหวะการจับล็อกเขานะครับแต่ว่าไปโดนเทเลยเริ่มจะใช้ความแข็งแรงแล้วเก้ากะรัตเบียดเข้าไปวงในโอ้โหจับแล้วก็บิดเข้าไปทำท่าจะลุกช้าไปเหมือนกันนะครับแก่นนคร
นี่ครับเดินบี้เดินบทเข้าไปครับดูว่าแก่นนครจะตั้งรับ ในรูปแบบไหนครับแต่ว่าล้มไปสองสามทีครับช่วงยกที่สามศอกซ้ายงัดพอได้ครับจังหวะนี้ครับ ดูครับพยายามจะขวางครับความพยายามมีครับทางด้านแก่นนครพยายามจะสู้ทุกรูปแบบแล้วครับดูครับซ้ายลำตัวขวาฟันเข้าไปข้างบนครับ ประกบในครับพยายามจะหาเหลี่ยมหาช่องเน้นลงมาเสียบขวาพอได้ครับจังหวะนี้ขย่มแล้วก็เด้งอีกทีครับพี่เอก
โอ้โหในครับ ในครับ พยายามอาศัยวงในลูกแข็งแรงนะครับแต่ว่าแก่นนครมีโต้ตลอดนะครับ
คู่นี้ใคร
เสียบเข้าไปครับ
ดูว่าใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่ถึงแพ้เลยนะครับมาดูจังหวะการล็อกโอ้โหดูล็อกนี่ครับล็อกนี่ล็อกอยู่ล็อกเหนียวนะครับแต่ก็ยังตีได้ไม่ถนัดเท่าไหร่แก่นนครต้องเล่นวงนอกแล้วนะครับมีลูกถีบแล้วก็ศอกสลับ แต่ว่าไม่สนเก้ากะรัตโอ้โหเบียดเข้าไปตัวเล็กแต่พอขึ้นคอล็อกได้นี่เด้งตีได้สวยๆเหมือนกันครับ
นี่ครับความพยายามดีเหลือเกินครับทางด้านเก้ากะรัตครับแม้ว่าจะเดินเข้าไปโดนศอกเดินหมัดของทางด้าน นี่ครับแก่นนครครับฟันเข้ามาศอกซ้ายงัดเข้าไปทีหมดยกก่อนครับเดี๋ยวตามกันต่อครับ
เก้ากะรัตเบียดเข้าไปปล้ำในโอ้โหดูจังหวะการล็อกล็อกนี่แข็งแรงนะครับแต่มันยังตีได้ไม่ถนัดเท่าไหร่ ดูว่ายังมีไล่แขนแล้วก็สู้เหมือนกันแก่นนครไม่ยอมง่ายๆนะครับ
เนี่ยพยายามจะมีหมัดคอยสกัดการเดินจับในของเก้ากะรัตแล้วครับทางด้านแก่นนครครับนี่หมัดขวาโอ
อ้าว
้ จังหวะนี้แม่แม่โดนอะไรไม่ทราบครับแต่ว่า ทางมุมที่เรานั่งอยู่นี่เหมือนกับโดนศอกครับแต่ว่าจะใช่หรือไม่ครับเดี๋ยวรอดูภาพช้าตอนหมดยกครับ
จังหวะนั้นครับใจหายใจคว่ำแล้วครับกองเชียร์ของ เก้ากะรัตครับ ดูซ้ายตัดลำตัวครับแก่นนครครับมีซ้ายตัดลำตัวครับตีเข่าขวาคือเก้ากะรัต ดูจังหวะครับล็อกคอไว้ล็อกคอไว้ขึ้นคอไว้ครับ ตีไม่ตีครับตีไม่ตีครับ
เก้า
ขวางไว้ก่อนครับ
เก้ากะรัตนี่ล็อกดีนะครับแก่นนครก็มีลูกขวางมาช่วยยกนี้โอ้ยศอกขวาเอาละครับเริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วนะครับยกนี้ของแก่นนครโอ้โหทำไมโดนหักลงไปอีกแล้ว อ่าปากแล้วเหมือนกันนี่นะครับยืนแลกกันเลยนะครับศอกหมัดใครดีใครอยู่เก้ากะรัตก็ผู้พิชิตความเจ็บปวดอีกคนโดนไปเยอะนะครับไม่ใช่ไม่โดนนี่นะครับแต่ว่ามันได้ความแข็งแกร่งเขาช่วยแหละครับ
เนี่ยกะเอาทีเดียวอยู่ครับทางด้านแก่นนครดูครับเน้นทุกลูกครับศอกของเขาหูปักเข้าไปครับแต่ว่าเก้ากะรัตไม่ยอมอยู่ห่างครับรู้ดีครับพอโดนห่างนี่อยู่ห่างนี่โดนศอกโดนหมัดครับเดินถึงตัวตลอดครับดูครับ กรรมการลากมาครับนี่ครับขวาฟันเข้าไปซ้ายงัดอีกทีครับขวาฟันเข้าไปโอ้โหโดนเข่าขวามาดูครับเจียนอยู่เจียนไปครับขยมโอ้โหจับนายได้ขยมโชว์แล้วเด้งเข่าขวาครับเก้ากะรัต โอ้โห
เอาละ เรียกว่าในช่วงปลายยกนี่เริ่มจะล็อกได้เริ่มจะเด้งตีได้สวยๆเก้ากะรัตได้ใจโอ้ยแต่ยังประมาทไม่ได้แก่นนครนี่มีศอกนี่คอยบวกแรงๆนะครับเข้าจุดโฟกัสนี่ก็เป็นเรื่องได้เหมือนกันครับ
โอ้
ลูกขยมวงในน่าสนใจเลยครับเก้ากะรัตครับแต่ว่าศอกแก่นนครจับตาดูให้ดีครับสับอีกแล้วแทงเข่าขวาไปโต้คืนมาอยู่ที่วงในครับตีไปตีมาตีคืนครับ
นี่ครับอย่าเดินเพลินครับทางด้านเก้ากะรัตครับดูแก่นนครครับ ศอกขวานี่เก่งมาเกาะขาทีเดียวอยู่ครับ ดูครับ นี่ครับโอ้ยอย่างที่ผมเรียนไว้ครับแม่สู้กันได้สนุกดูเดือดจริงครับสู้กันทุกรูปแบบครับจิตวิทยาสู้ด้วยอารมณ์สู้ด้วยอาวุธแบบนี้ครับดูครับบวกกันนะครับใครจะแตกก่อนกันครับดูครับบวกแลกกันแบบนี้ครับเหลือเชื่อครับบางลียังไม่มีเลือดออกให้เห็นครับ
ศอกนี้นี่ทิ้งร่มเลยนะครับแก่นนครกระโดดฟันทั้งตัวนะครับแต่ว่าพอผิดนี่ตัวเองนี่พุ่งถลาไปเลยเอามาดูเก้ากะรัตล็อกได้ตีได้แก่นนครจะยุบจะย่นหรือเปล่านะครับมาถึงตอนนี้ดูว่าจะช้าลงไปเหมือนกันโอ้โหจริงๆเอามาดูมวยคู่เอกนะครับว่า จะมีอะไรให้เห็นหรือเปล่าครับ
ครับ อิหร่านขึ้นนำเวลไปแล้วครับตอนนี้ครับแก่นนครพยายามจะเดินต่อยหมัด สถานการณ์นี้ดูเสียเปรียบครับจะพลิกแซงได้หรือไม่ครับดูครับเก้ากะรัตพยายามจะเก็บอาวุธแล้วครับโอ้โห นี่ครับอย่างที่ผมเรียนไปครับต้องชื่นชมครับหัวจิตหัวใจของแก่นนครครับ สู้ดีเหลือเกินครับพยายามจะเดินต่อยหมัดฟันศอกอัดเข้าไปครับ พยายามจะใช้แผนที่ทีมงานหลังมุมแดงนี่บอกมาครับแต่ว่าก็ต้องชื่นชมทางด้านเก้ากะรัตเช่นเดียวกันครับพยายามจะชกในเกมในแผนของตัวเองครับแล้วก็กำลังจะสำเร็จในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับ เชื่อเหลือเกินว่าทั้งสองคนครับชกแบบนี้ครับแฟนๆที่อยู่ทางบ้านนี่ ยกหัวใจให้แหละครับดูครับ มาถึงนาทีนี้ครับแก่นนครก็ยังไม่ยอมง่ายๆครับพยายามจะเดินต่อยหมัดฟันศอกหวังพลิกเกมพลิกสถานการณ์แหละครับ
เรียกว่าแพ้ชนะไม่รู้นะครับมวยคู่นี้นี่ถือว่าออกอาวุธสู้กันได้สมศักดิ์ศรีแล้วครับอยู่ที่ว่าใครจะแข็งแรงแข็งแกร่งกว่ากันอาวุธมวยก็ดูว่าทรงมวยนั้นคล้ายกันเลยนะครับเดินต่อยหมัดสาดแข้งปล้ำในแต่ตอนนี้เก้ากะรัตดูจะมั่นอกมั่นใจแล้วนะครับไม่ปะทะแล้ว เข้าในนี่ก็ล็อกเอาไว้โอ้โห ดูครับโชว์แล้วนะครับมาถึงตอนนี้เหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่งให้แก่นนครนี่ได้ลุ้นนะครับ นี่นะครับทิ้งนี่ทิ้งทั้งตัวนะครับต่อยหมัดก็ต่อยทั้งตัวฟันศอกก็ฟันศอกทั้งตัวนะครับเรียกว่าไม่โดนตัวเองนี่ก็หมุนไปเลยเหมือนกัน แต่มันยังไม่เข้าจุดโฟกัสนะครับความพยายามนี่ถือว่าเกินร้อยเลยครับเก้ากะรัตนี่ล็อกเอาไว้ก่อนดูแก่นนคร เรี่ยวแรงนี่อ่อนระโหยโรยแรงไปเยอะแล้วครับ
นี่ความพยายามเต็มสิบแล้วครับอย่างที่ผมเรียนไว้ครับ ทางเก้ากะรัตแล้วก็ทางด้าน แก่นนครครับ พยายามจะต่อยหมัดเหวี่ยงมาทั้งไหล่ครับขอที่เดียวครับกะคอหลุดแล้วครับแต่ว่าเก้ากะรัตเองก็ต้องชื่นชมครับวันนี้ครับ อย่างที่ผมบอกครับว่าวางเกมวางแผนของตัวเองครับ อยู่วงนอกนี่โดนหมัดโดนศอกครับก็เดินถึงตัวครับ ยกสุดท้ายนี่ดูเหมือนเก้ากะรัตจะผ่อนเกมลงไปครับทำให้แก่นนคร ต้องพยายามจะเดินไล่ต่อยหมัดฟันศอกหวังพลิกเกมพลิกสถานการณ์ครับดูครับนี่ครับ
โอ้โห
โอ้ยการคอครับนี่ครับความพยายามของเขาครับ ขอแค่ทีเดียวครับแต่ว่ามันยังไม่โดนครับสามชีวิตสุดท้ายครับ
เอาละครับฟุตบอลนะครับอิหร่านขึ้นนำเป็น สองศูนย์ นะครับเก้าสิบบวกสิบสองนะครับลูกแรกนี่เก้าสิบบวกเก้าครับโอ้โห น่าจะจบแล้วนะครับอิหร่านนี่น่าจะ ชนะแล้วนะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับชนะเวลแต่ว่ามวยคู่เอกนี่ก็ยังลุ้นกันยังสนุกแล้วครับ
เก้าสิบบวกสองบวกสิบสองครับขึ้นนำสองศูนย์แต่ว่าตอนนี้ครับ เจ็ดวินาทีสุดท้ายครับจะพลิกล็อกได้หรือไม่ครับทางด้านแก่นนครครับ นี่ครับหมัดขวาอัดเข้าไปครับ หมดอุ้ยหมดยกสุดท้ายครับเนี่ยต้องชื่นชมครับ ทั้งคู่สู้ด้วยกันสมศักดิ์ศรีจริงๆครับ ทั้งแก่นนครแล้วก็ทางด้านเก้ากะรัตครับ เดี๋ยวรอดูการชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาครับกรรมการรวบรวมคะแนนหันไปชูมือให้เก้ากะรัตสอเทียนโพครับ อาศัยวงในเดินเบียดเดินชนครับ